รัฐฉานเป็นเขตแดนในประเทศพม่า มีชายแดนติดต่อกับหลายจังหวัดทางภาคเหนือของไทย จึงเป็นรัฐสำคัญและน่าสนใจสำหรับการศึกษาเรียนรู้สำหรับคนไทย เนื่องจากปัจจุบันการขนส่งทางบกได้มีความรุดหน้าทั้งในระดับประเทศและภูมิภาค ประเทศไทยซึ่งเป็นสมาชิกชาติอาเซียน จึงเป็นเมืองศูนย์กลางของระบบขนส่งภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีโครงการระหว่างประเทศ และกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางถนนอยู่หลายโครงการ เช่น โครงการทางหลวงเอเชีย โครงการทางหลวงอาเซียน รวมถึงกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง กรอบความร่วมมือสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ และความร่วมมือระดับทวิภาคีอื่นๆ ในการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมทางบก ระหว่างไทย ลาว พม่า กัมพูชา มาเลเซีย เวียดนาม และจีนเข้าด้วยกัน ทางหลวงอาเซียนซึ่งมีชื่อเรียกโดยย่อว่าเส้นทาง AH จะถูกใช้เป็นเส้นทางหลัก มีระยะทางในส่วนของประเทศไทยมากกว่า 5,000 กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดปลายทางที่ด่านพรมแดนนานาชาติทั้ง 10 แห่งของประเทศไทย แต่ในจำนวนนี้มีเส้นทางอยู่เพียง2สายเท่านั้น ที่สามารถเชื่อมต่อเข้าถึงประเทศพม่าได้ และหนึ่งในนั้นคือทางหลวงอาเซียนสาย AH2 ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่ประเทศมาเลเซีย เส้นทางสายนี้ตัดเข้าเขตไทยที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งมีชายแดนติดต่อกับด่านบูกิตกายูฮิตัมของรัฐเคตา ทางสาย AH2 จะพาไปถึงจังหวัดชายแดนอีก2แห่งของไทย ซึ่งติดต่อกับประเทศพม่า คือด่านแม่สอดจังหวัดตาก และด่านแม่สายจังหวัดเชียงรายวันนี้เราจะกล่าวถึงเส้นทาง AH2 ส่วนย่อย ถนนที่เชื่อมต่อกับทางหลวงพม่าสาย R3B อีกหนึ่งในเส้นทางสายหลักของโครงข่ายคมนาคม ไทย พม่า จีน โปรดติดตามสารคดีส่องโลก วันนี้เสนอเรื่อง เก็บตกจากรัฐฉาน พบกันอีกครั้งในช่วงต่อไป เส้นทาง R3B เป็นเส้นทางสายหลักที่รถขนส่งสินค้าจากเมืองตองยีใช้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปยังเมืองบริวารอื่นๆในรัฐฉาน เส้นทาง R3B จึงมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ แต่เส้นทางบางตอนช่วงระหว่างเชียงตุงไปตองยียังมีอันตราย ถือเป็นทางสัญจรที่ผู้ใช้ต้องสุ่มเสี่ยง แขวนชีวิตไว้กับโชคชะตา ทว่าความต้องการสินค้าจากชายแดนได้ดึงดูดให้ถนนสายนี้เป็นทางเลือกเดียว ที่นักเสี่ยงโชคชาวพม่าใช้เดินทางไปถึงเมืองชายแดนอื่นๆ ซึ่งมีการค้าขายอยู่กับจีน ลาว และไทย ตองยีเป็นเมืองหลวงของรัฐฉาน และเป็นศูนย์กลางอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือ ตลาดใหญ่ใจกลางเมือง ถูกใช้เป็นที่นัดหมายของนักเดินพลอยกับพ่อค้าเพชรต่างแดน ทุกสัปดาห์จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอัญมณีชนิดต่างๆ เกิดขึ้นด้วยเงินสด เนื่องจากเส้นทางของอัญมณีเหล่านี้ ส่วนใหญ่เดินทางมาจากแหล่งขุดทางตอนเหนือรัฐฉาน และตอนใต้รัฐคชิน อันเป็นที่ตั้งของเมียจีนา แหล่งขุดทับทิมน้ำดีที่สุดในโลก ปัจจุบัน ถนนสาย R3B มีจุดเริ่มต้นในพม่าที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ซึ่งเป็นเมืองชายแดนด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวชาวไทยให้ความสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากทางสายนี้จะนำไปสู่เมืองชายแดนและเมืองสำคัญหลายแห่งในรัฐฉาน เมืองเลนเป็นเมืองบริวารของจังหวัดท่าขี้เหล็ก อยู่ห่างจากชายแดนไทยเพียง 54 กิโลเมตร เมืองเลนจึงปรากฏชื่ออยู่ในพงศาวดารไทยเหนือมาหลายยุคสมัย และเป็นถิ่นอาศัยของชาวไทยลื้อ ซึ่งอพยพจากจีนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐฉาน เช่นเดียวกับชาวไทยลื้อกลุ่มอื่นที่พบตามเมืองบริวารอื่นๆ คือเมืองเชียงลาบ เมืองป่าแลว เมืองวะ เมืองนำ เมืองฐาน เมืองขัน เมืองพะยาก เมืองยอง เมืองยู เมืองหลวย และเมืองเชียงตุง การเดินทางสู่เมืองเลนทำได้ด้วยรถยนต์ โดยใช้เส้นทาง R3B จากท่าขี้เหล็กไปยังบ้านท่าเดือ เมื่อถึงกิโลเมตรที่ 43 จะเป็นที่พักรถบ้านท่าเดือ เลยไปจากนี้จะพบทางแยกไปยังเมืองพะยากและเมืองเลน หากเลือกเส้นทางตะวันตกซึ่งเป็นแยกซ้าย ถนนจะพาไปเมืองพะยาก ผ่านบ้านชายเหนือ บ้านยางขะ บ้านเฟยรุง บ้านดอยปางควาย และไปสุดทางที่เชียงตุง แต่วันนี้เราจะนำท่านมาตามทางแยกตะวันออก ซึ่งถนนจะพาไปยังบ้านปางฮก ชุมชนชาวไทยลื้อของเมืองเลน ที่นี่เองคือที่ตั้งวัดล้านทอง วัดเก่าแก่ของเมืองเลน หนึ่งในที่หมายสำคัญ วัดล้านทองมีชื่อเต็มว่า วัดพระเจ้าทิพย์ล้านทอง ตั้งอยู่ใกล้กับลำน้ำเหมย ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดท่าขี้เหล็ก สิ่งที่เราชวนท่านมาดูนั้น อยู่ภายในอุโบสถที่บูรณะขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่ ชื่อพระเจ้าทิพย์ล้านทอง ในประวัติเล่าว่า พระเจ้าทิพย์ล้านทอง ถูกสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2100 เดิมทีพระเจ้าทิพย์ล้านทองเคยเป็นพระประธานของวัดทองน้อยในอำเภอเชียงแสนเขตไทย ภายหลังวัดทองน้อยถูกทิ้งร้าง เจ้าเมืองเชียงแสนจึงนำพระพุทธรูปบรรทุกลงแพเพื่อนำมามอบเป็นของขวัญแก่เจ้าเมืองเลน ซึ่งเป็นเมืองคู่ค้ากับเมืองเชียงแสน แต่ระหว่างการขนส่งล่องแพมาตามลำน้ำโขง ได้เกิดอุบัติเหตุทำให้แพล่มกลางน้ำ และพระเจ้าทิพย์ล้านทองได้จมหายไปนับแต่นั้น ต่อมาอีก300 ปี ชาวไทยลื้อในรัฐฉานได้เดินหาของป่าไปถึงริมน้ำเหมย ได้พบองค์พระถูกฝังอยู่ใกล้แม่น้ำเหมย จึงได้ระดมชาวบ้านไปช่วยกันกู้พระ แต่พบว่าแม่น้ำเหมยกำลังเจิ่งนองด้วยกระแสน้ำหลาก ชาวบ้านไม่สามารถทำการกู้พระขึ้นจากน้ำได้ในวันนั้น หลายวันต่อมา ชาวบ้านได้พากันกลับมาดูที่บริเวณพระจมน้ำ เมื่อมาถึงกลับได้พบภาพอัศจรรย์ เห็นองค์พระเจ้าทิพย์ล้านทองถูกกู้พ้นขึ้นจากน้ำแล้ว ชาวบ้านในเมืองเลนจึงร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ และได้อัญเชิญพระมาประดิษฐานที่วัดล้านทอง พลอยทำให้วัดล้านทองกลายเป็นที่สนใจ มีผู้แสวงบุญเดินทางมากราบไหว้อยู่เสมอ วัดล้านทองเป็นวัดในชนบทบนเส้นทางระหว่างท่าขี้เหล็กถึงเชียงตุง ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีใครทราบประวัติหรือทราบมาก่อนว่า วัดล้านทองเป็นที่ประดิษฐานพระโบราณ และยังเป็นที่เก็บรักษาของประหลาด เป็นแหล่งรวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวไทยลื้อในพม่าอีกจำนวนมาก ของประหลาดและของหายากที่ผู้คนจะพบเห็นได้เป็นสิ่งแรกคือ แท่งไม้กลายเป็นหิน ผลงานจากธรรมชาติชิ้นนี้ ถูกตั้งแสดงอยู่หน้าประตูทางเข้าอุโบสถใหญ่ แต่ถ้าใครสนใจยิ่งไปกว่านั้น เราขอแนะนำท่านให้เดินทางไปเที่ยววัดน้ำหุง ซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดล้านทอง บนเส้นทางระหว่างบ้านเดือถึงเมืองเลนที่เราผ่านมา
อันนี้เป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลย7 คน นี่เป็นแม่ นี่เป็นพ่อ นี่ตอนที่หลวงพ่อเป็นภูเขา อันนี้เป็นฤาษี
วัดน้ำหุ่งมีเจ้าอาวาสชื่อครูบาบุญมี เป็นพระสงฆ์ที่ชาวไทยลื้อให้ความนับถือ ประวัติของท่านนั้นยิ่งน่าสนใจ นามเดิมของครูบาบุญมีคือไซไส้หุน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นไซบุญมี ครอบครัวของท่านเคยนับถือผีมาก่อน เมื่อท่านอายุ 13 ปีได้ศึกษาและสนใจเป็นพิเศษเรื่องประวัติศาสตร์พม่า แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในตัวท่านกลับกลายเป็นเรื่องความเชื่อ โดยท่านเปลี่ยนจากการนับถือผีหันมานับถือศาสนาคริสต์ตั้งแต่นั้น เมื่อเป็นหนุ่มท่านมีโอกาสเดินทางไปเมืองตองยี ที่นี่เองท่านได้พบทางสายใหม่และเปลี่ยนศาสนามานับถืออิสลาม ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1980 ท่านได้เดินทางไปยังเมืองมันดาเลย์ ได้เยี่ยมวัดพม่าชื่อเมียงเซเตา ที่นั่นท่านได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับ ครูบาอูโวตาลีละเจ้าอาวาสของวัด จนเกิดความสนใจอยู่ศึกษาธรรมะ บวชเป็นฤาษีและหันมาถือศีลเก้า จากนั้นอีก2 ปีฤาษีบุญมามีโอกาสเดินทางไปเมืองย่างกุ้ง ได้พบกับพระอูขันติติลานันดะ ซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ของอำเภออิงเส้ง และได้ศึกษาพระธรรมเพิ่มเติมจากพระอูขันติติละนันดะ พร้อมกับได้บวชเป็นพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวเพื่อศึกษาพระธรรมให้แตกฉานต่อไปอีก6 ปี ในปีค.ศ. 1988 พราหมณ์บุญมีเดินทางกลับเมืองเชียงตุง ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุทำให้ญาติพี่น้องและมารดาเสียชีวิต อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้พราหมณ์บุญมีเกิดสำนึกบุญคุณของมารดา แต่ไม่รู้จะตอบแทนได้อย่างไร จึงเดินทางกลับไปเมืองโมโกเพื่อขอบวชเป็นพระที่วัดมหาตติประธาน แต่ก็ครองผ้าเหลืองอยู่ได้เพียง 45 วัน เมื่อสึกออกมาปรากฏว่าทุกคืนเมื่อท่านหลับ จะฝันเห็นตนเองครองเพศบรรพชิต อีก1 ปีจากนั้น ท่านจึงเดินทางไปพบครูบาอูปินยาสายะ ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กเพื่อขอคำแนะนำและได้บวชเป็นพระนวกะ หรือพระบวชใหม่ การบวชพระครั้งนี้ทำให้ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสประจำอยู่ที่วัดน้ำหุงเมืองเลนจนถึงปัจจุบัน
ไล่ก็มันบ่ไล่นะเอา
ประวัติที่น่าสนใจของครูบาบุญมีตามที่เล่ามา คงพอทำให้ท่านผู้ชมทราบได้ว่า
มาเหมือนอย่างนี้นะ
ครูบาบุญมีท่านนี้เป็นผู้ใฝ่ศึกษาและมีความเป็นตัวตนหลากหลาย แถมท่านยังเป็นนักเดินทางตัวยง ซึ่งทำให้มีโอกาสพบเห็นเรื่องราวแปลกๆในพม่า จึงได้มาซึ่งของวิเศษที่ท่านเก็บรักษาไว้เป็นจำนวนมาก
ถ้ามันเต็มน้ำมันก็เอามาใส่
เจดีย์วัดน้ำหุ่งเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ ถูกสร้างขึ้นใหม่บนยอดดอยสูงในเขตเมืองเลน ลักษณะพิเศษของเจดีย์องค์นี้เมื่อมองจากภายนอก จะเห็นพระพุทธรูปสำริดจำนวนมาก ที่นำมาประดับล้อมองค์เจดีย์ไว้ทุกด้าน ซึ่งคงเป็นการตกแต่งให้เห็นได้เฉพาะวัดในเมืองเลนเท่านั้น ภายในองค์เจดีย์ ต่อไปเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์จะใช้เป็นที่บรรจุพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดนี้คือครูบาบุญมีได้ค้นพบและได้มาอย่างน่าอัศจรรย์ ห้องเล็กๆด้านข้างกุฏิของครูบาบุญมีคือสถานที่เก็บรักษาพระธาตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดซึ่งพุทธศาสนิกชนในรัฐฉานให้ความนับถือ พระธาตุคือธาตุศักดิ์สิทธิ์ คนที่นับถือเชื่อว่าพระธาตุกำเนิดจากธาตุต่างๆของพระพุทธเจ้าซึ่งกระจายอยู่ทั่วไปในผืนพิภพ พระธาตุของท่านครูบาบุญมีถูกค้นพบจากสถานที่ต่างๆหลายแห่ง จึงมีรูปแบบแตกต่างกันไป สามารถแบ่งออกได้หลายลักษณะหลายประเภทหลายชนิด และหลากหลายสีสัน แต่ละแบบแต่ละสิ่งที่เรียกว่าพระธาตุนั้น แรกเริ่มเดิมมาก็มีเพียงอย่างละชิ้นอย่างละก้อนหรืออย่างละหยิบนิ้วมือเท่านั้น คือมีเพียงชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ได้มา ซึ่งต่อมาภายหลังเมื่อเก็บรักษาเนิ่นนานวัน พระธาตุที่ครูบาบุญมีได้เก็บรักษาไว้ จะมีการเติบโตแตกแขนง หรืออาจเรียกได้ว่าขยายจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้นต่อไปไม่รู้จบ จากธาตุเล็กๆเพียงเม็ดหนึ่ง ได้เพิ่มออกเป็น2เป็น3เป็น10เป็นร้อยเป็นพัน และมากจนเป็นหมื่นๆเม็ดนับกันไม่ทั่วถ้วน พระธาตุเหล่านี้จึงถูกแยกแบ่งเป็นประเภทต่างๆบางประเภทมองดูภายนอกเหมือนก้อนแร่ บางประเภทอาจดูเหมือนก้อนกระดูกหรือเมล็ดข้าว บางชนิดก็มีความแวววาว บางชนิดก็ใหญ่โตดูราวก้อนแร่อุกาบาต ซึ่งทุกประเภทจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีภายในตู้กระจกที่ปิดล็อกไว้แน่นหนา โดยมีพระลูกวัดน้ำหุงคอยจัดเวรยามเฝ้ามองไม่ให้ห่างตา
ก็ ออกมามันจะใหญ่ขึ้นมาก็มีนะถ้ามันไม่แตกมันจะใหญ่ขึ้นมาก็มี
นับปีมันไม่ได้นะ
อ๋อนักปี
มันนานแล้ว
มันเป็นชาติก่อน
<laughs> เราก็ไม่รู้นะ
มันเฉียไปแล้วมันก็ออกมา
มัน
อ๋อจะมาแล้วแล้วก็จะมากมากเองเลยใช่ไหมครับ
แต่ก่อนมันมีนิดเดียวอะ
แต่ก่อนมีนิดเดียวครับ
แต่ก่อนมีนิดเดียวแต่ตอนนี้มันออกมามากไปแล้ว
ถ้าเผาก็มันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าภาพเผา ถ้าไม่เผาก็เป็นแบบนี้ จะเป็นก้อนใหญ่ๆ
อืมครับ
นี่เป็นก้อน
และนี่คือส่วนหนึ่งจากทริปพิเศษเก็บตกจากรัฐฉาน โปรดติดตามชมสารคดีส่องโลกตอนต่อไปในวันเสาร์หน้า วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ